การดูแลผู้สูงอายุจำเป็นต้องดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตไปพร้อมๆกันการพาผู้สูงอายุไปเที่ยวนอกบ้านบ้างนั้นจะทำให้ท่านรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขมากขึ้นได้ใช้เวลากับครอบครัวอย่างมีความสุขขอแนะนำวิ gy, ลแชร์ไฟฟ้าเซนเนจีรุ่น ES1 น้ำหนักเบาที่สุดในปัจจุบันเพียง14กิโลกรัมผู้สูงอายุสามารถบังคับวิลแชร์ได้ด้วยตัวเอง ทำให้เดินทางท่องเที่ยวได้อย่างอิสระวิวแชร์ไฟฟ้ารุ่น ES1 ใช้งานได้2ระบบ 1. ระบบแมนนวลโดยใช้งานผู้ช่วยเข็นบริเวณพนักพิงมีด้ามจับเข็นที่หุ้มด้วยยางกันลื่น 2. ระบบไฟฟ้าโดยใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมที่มาพร้อมระบบเบรกไฟฟ้าอัตโนมัติซึ่งวิวแชร์จะหยุดนิ่งไม่ลื่นไหลเมื่อผู้ใช้งานปล่อยมือออกจากจอยสติก๊กแม้บนทางลาดชัน ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุตัวรถวยแชร์ผลิตจากอลูมิเนียมอัลลอยเคลือบผิวด้วยเคฟล่าทานรับน้ำหนักเป็นท่อแบดนทำให้มีความแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมรองรับน้ำหนักผู้นั่งได้ถึง100กิโลกรัมมาพร้อมมอเตอร์ขนาดเล็กแต่มีกำลังแรงและประหยัดพลังงานมีสปริงคู่ด้านหน้าช่วยรองรับแรงกระแทกเมื่อขึ้นลงทางต่างระดับ ส่วนตัวเบาะรองนั่งและพนักพิงผลิตจากหนังพีดีไซน์สวยออกแบบให้มีขนาดกว้างเพื่อรองรับทุกสริละทำให้นั่งได้สบายยิ่งขึ้นหลังพนักพิงมีกระเป๋าใส่สัมภาระได้สำหรับที่วางแขนทั้งสองข้างสามารถเปิดขึ้นได้เพื่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วยขึ้นลงวิลแชร์ทางด้านข้างได้สะดวก ตัวล้อผลิตจากยางตันทั้ง4ีล้อไม่รั่วไม่ซึมใช้งานได้ทุกสภาพพื้นผิววิธีการใช้งานจอยสติ๊กมีปุ่มเปิดปิดระบบไฟฟ้ามีปุ่มเพิ่มลดระดับความเร็วได้ถึง5ระดับมีปุ่มแตรสำหรับส่งเสียงฉุกเฉินและมีคันโยกในการบังคับทิศทางหมุนได้รอบ360องศาตีวงเลี้ยวได้แคบ วิธีพับเก็บวิวแชร์เพียงปลดสลักด้านหลังและพับรถเข้าหากันมีขนาดที่กระทัดรัดพกพาง่ายนำขึ้นท้ายรถยนต์คันเล็กได้น้ำหนักเบาที่สุดในปัจจุบันเพียง14กิโลกรัมส่วนแบตเตอรี่ลิเทียมความจุ6แอมป์และ10แอมป์สามารถถอดออกได้เพียงกดปุ่มแดงและดึงออกเพื่อนำไปชาร์จไฟหรือจะชาร์จไฟผ่านจอยสติ๊กก็สะดวกค่ะ เพื่อความสะดวกสบายสำหรับผู้ดูแลและผู้สูงอายุเลือกใช้วิวแชร์ไฟฟ้า s เ n e r g y รุ่น ES1 เพิ่มความอิสระทุกการเดินทางสามารถสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ช่องทางติดต่อที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ